สวัสดีครับ นี่เรามาพบกับพัดลมไอเย็นยี่ห้ออะไรเนี่ย Mitsuta นะครับ ไอเทมเด็ดสำหรับหน้าร้อนอย่างนี้ เอ้ย พัดลมไอเย็นพกพา ไซส์มินิครับผม ตัวเล็กนิดเดียว มีฟังก์ชันมีอะไรไม่มากมายนะครับ มีตรงนี้ปุ่มข้างบนนี่คือปุ่มดูดน้ำ ตัวนี้คือพัดลมไอเย็นแบบแท้จริงนะครับ คือมีการดูดน้ำจากข้างล่างครับ โฟลว์น้ำขึ้นมาข้างบนแล้วพ่นลงมาตรงแผงรังผึ้ง สักครู่นะครับ แผงรังผึ้งจะอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับ บางท่านจะเจอกับพัดลมไอเย็นที่ขนาดตัวมันเล็กแล้วมันไม่มีการดูดน้ำจริงอ่ะ มันเป็นการซึมน้ำขึ้นไป ไอ้อันนั้นอ่ะผมบอกเลยไม่เย็น อันนี้ไอเทมสำหรับหน้าร้อนนะครับ ตัวนี้สามารถกดสวิงได้ มีพัดลมทั้งหมด 3 เบอร์ เพื่อนๆจะเห็น ขนาดมันเล็กมาก ผมนี่เป็นคนที่แบบเจอพัดลมอะไรก็จะซื้อเอาไว้ก่อน เป็นคนชอบพัดลม <laughs> พอมาเจอพัดลมไอเย็นไซส์เล็กขนาดนี้ครับ ก็ถูกใจเลย ตัวนี้นะซื้อผ่านแอปพลิเคชันที่แบบเขาขายสินค้าอะไรต่างๆนานา มีเยอะแยะครับ ตัวหนึ่งราคาประมาณไม่เกิน 1,000 บาท ข้างในเป็นพัดลมกรงกระรอกนะครับผมให้ดู เอาไฟฉายส่องให้ดูข้างใน อันนี้นะครับ เป็นพัดลมกรงกระรอกแบบแอร์เลย ก็ลมเย็นครับผม แต่มันจะไม่เย็นเหมือนแอร์นะ ลมมันจะเย็นเท่าที่ลมมันปะทะตัวเรา อันนี้ผมแจ้งไว้ก่อน มันเป็นพัดลมไอเย็นส่วนตัว ไซส์มินิ มีหูหิ้ว หิ้วไปไหนมาไหนได้ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีข้อดีข้อด้อยตรงไหนกันนะครับ ข้อดีของพัดลมตัวนี้หนึ่งเลยครับ คือขนาดที่เล็ก แล้วมีการดูดน้ำจากในแทงนี้ครับ โฟลว์ขึ้นมาข้างบนเพื่อที่ปล่อยลงมาตามแผ่นอีวาโพล่าตรงข้างนี้นะครับ มีการดูดจริง แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะมีคำเตือนบอกว่าบอกอะไรเนี่ย บอกว่า รอ 30 วินาทีหลังจากเติมน้ำเต็มแล้วค่อยเริ่มใช้งานในโหมดคู่ เนื่องจากน้ำมันจะไหลเข้ามาตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดโหมดคูลก่อนเนี่ย เครื่องตัวนี้มันเล็กมากครับ มันไม่มีระบบตัดไฟปั๊มน้ำแบบเหมือนพัดลมไอเย็นตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราใช้งานโดยที่มันไม่มีน้ำเข้าไปในปั๊มน้ำเนี่ยครับ มันก็จะทำให้มอเตอร์ของปั๊มน้ำไหม้ได้ แล้วตรงนี้ก็จะมีบอกว่าอะไรเนี่ย ข้อ 2 ห้ามเคลื่อนย้ายเครื่องเมื่อมีน้ำอยู่ในเครื่อง ตรงนี้ถ้าเราเคลื่อนย้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำหกเลอะเทอะ เดี๋ยวผมจะมาหันตรงข้างให้เพื่อนๆดูนะ ถ่ายเองก็จะลำบากหน่อย โอเค หลายๆคนสงสัยผมเห็นมีหลายท่านครับ สงสัยว่าพัดลมตัวเล็กแค่นี้เนี่ยมันจะมีปั๊มน้ำในการ ดูดขึ้นไปข้างบนจริงๆไหม ตรงนี้นะครับผมแจ้งก่อนเลยว่ามีระบบดูดน้ำแน่นอน 100% มีปั๊มน้ำอยู่ข้างใน ตัวนี้คือพัดลมไอเย็นที่สามารถให้ความเย็นออกมาได้ มีอุณหภูมิแตกต่างแน่นอนระหว่างลมขาเข้ากับขาที่มันพ่นออกมานะ ตรงนี้คือแผงรังผึ้งหรือว่าแผ่นอีวาโพล่านะครับ เอานิ้ว2นิ้วคล้องออกมา โอเค เราก็จะเห็นแผ่นอีวาโพล่าที่เราเห็นได้ทั่วไปเลยนะ ตามพัดลมไอเย็นตัวใหญ่ แต่รุ่นนี้ เนื่องจากขนาดตัวที่มันเล็กเพื่อนๆดูถ้ามันเทียบกับมือผมเนี่ย เต็มละ ตรงนี้คือแทงน้ำที่เพื่อนๆถามว่าพัดลมไซส์แค่นี้มันดูดน้ำจริงๆไหมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม มีน้ำ มีมอเตอร์เพื่อดูดน้ำขึ้นไปจริงๆ อันนี้เริ่มเลอะเทอะละ เพราะว่ามันไม่มีแผงรังผึ้ง ผมลองกดปิดปั๊มน้ำดูนะครับ โอ้โห กดปิดปั๊มน้ำปุ๊บหยุดไหลทันที อันนี้ผมเปิดที่พัดลมเบอร์ พัดลมเบอร์อะไรนี่มันไม่เกี่ยวกันกับปั๊มน้ำแล้ว คือปั๊มน้ำมันสามารถดูดได้นะครับ เพื่อนดูนะ ตรงนี้มีทริค ถ้าเราใช้งานไป ขออนุญาตปิดแป๊บนึงนะครับ ถ้าเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเกิดการอุดตันของ รูพวกนี้ครับ เห็นป่ะครับ พวกรูนำน้ำต่างๆ เราก็ใช้วิธีการหาอะไรแหลมๆมาแยงรูมันเพื่อที่ให้น้ำมันโฟลว์ถ้าสมมุติว่าเราไม่แยงรูมันให้น้ำมันโฟลว์เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดอาการน้ำ ไหลออกมาข้างนอกเครื่องคือรั่วออกมาหมดเลย ผมก็ เนี่ยครับ ก็มีการซึมออกมาข้างนอก แต่โดยปกติแล้วถ้าเราไม่ถอดแผงรังผึ้งตัวนี้ออกมาเนี่ย น้ำมันก็จะไม่ซึมนะครับ ก็เหมือนเป็นพัดลมระบบปิดดีๆนี่แหละ อันนี้ก็ ซึม ผมใช้งานมาประมาณ1ปีแล้วนะครับ เพื่อนๆสังเกตก็จะมีฝุ่นนิดหน่อย แต่ผมอาศัยล้างตลอด ก็มีเมื่อวานรูมันตันหรือว่าอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิด เราใส่แผงรังผึ้งไปมันจะ เป็นยังไง เดี๋ยวเล่าต่อ เมื่อวาน มีรูมันตัน รูตันแล้วยังไง พอน้ำมันไม่ออก ผมคิดว่าน้ำมันน่าจะล้นจากข้างบน เนื่องจากปั๊มมันปั๊มจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้ว น้ำมันออกไม่ทันเนาะ น้ำมันรั่วออกมาเต็มเลยครับ โต๊ะเตอะเปียกไปหมด ก็จะมีขีดตรงนี้บอกนะครับ ว่าน้ำอ่ะถ้ามันต่ำสุด คือผมจะบอกว่าเท่าๆที่ผมใช้มานะ ผมใช้จน ไอ้นี่เลยอ่ะ จนน้ำหมดได้เลย มอเตอร์ก็ยังไม่ไหม้นะ ตอนนี้ก็เกิน1ปีละ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่า ถ้าเกิดเราเปิดตอนที่มีแผงรังผึ้ง เพื่อนๆเห็นปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาไฟฉายส่องให้ดู เห็นปะครับ มีน้ำไหล น้ำไหลตลอดเลยนะ มันจะไม่เย็นทั่วทั้งห้อง แต่มันเย็นตรงจุดที่ลมเป่าโดนเรานะครับผม เห็นเนาะ น้ำไหลจริงๆ อัตราการบริโภคน้ำไม่ธรรมดาครับ เติมน้ำกันทุกๆ2ชั่วโมงเลย เนื่องจากแทงน้ำมันมีขนาดเล็กนะ เดี๋ยว เอ้า ปลั๊กหลุด เราให้ดูนะว่าถ้า มันดูดน้ำจะเป็นยังไง เอ้า ดูดิ เอ้า นี่ มัน โอเค มันจะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ ถ้าน้ำมันถูกดูดแล้วโฟลว์เข้าไปในเครื่อง เวลาเราใส่ไอ้ตัวนี้เนี่ย ใส่ให้มันตรงล็อกนะ ถ้าไม่งั้นน้ำมันจะหกเลอะเทอะ โอเค โดยรวมแล้วอ่ะ ลมแรงใช้ได้นะ ไอ้ตัวเนี่ย 990 นะเพื่อนๆ ยี่ห้อ Mitsuta ซึ่งตอนแรกอะผมไม่มั่นใจในยี่ห้อนี้ว่ามันจะใช้งานได้ดีไหม เนี่ยไปซื้อไอ้ตัวข้างหลังมา ยี่ห้ออะไรเนี่ย เพื่อนดูนะ ห่วยมากตัวนี้ <laughs> โคตรไม่แนะนำเลย เอามาซื้อมาทำอะไรก็ไม่รู้ ทรงตั้งๆ เห็นทรงมันสวยดี แต่ตัวนี้ผมมาวางไว้ตรงโต๊ะนี้นะครับ ก็จะเป็นโต๊ะ ดูหนังฟังเพลง โต๊ะทำงาน โต๊ะกินข้าว โต๊ะอะไร มันลมมันก็จะเย็นแค่เฉพาะตรงที่ปะทะตัวเรานะ มันมีข้อดีก็คือ 1 มันเย็น 2 มันคลายร้อนให้เราได้นะ ในวันที่อากาศมันร้อนอบอ้าวจริง แต่ถ้าวันไหนที่อากาศมันไม่ร้อนหรือว่าความชื้นในอากาศมันสูงเนี่ย อีพัดลมไอเย็นเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย ผมบอกเอาไว้ก่อน แล้วมันจะเย็นเฉพาะต่อเมื่อที่ลมมันเป่าปะทะตัวเราจริงๆ ถ้าลมมันไม่ปะทะตัวเราอะ อยู่ไกลๆอยู่ห่างๆไม่เย็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันจะเย็นทั้งห้องอะ หรือว่ามันจะเย็นได้2คน3คนอะ ข้ามไปซื้อตัวใหญ่เหอะ ไอ้อันนี้เนี่ย ผมให้ดูนะ ก็จะเปิดเป่าแค่แบบ ก็นั่งอยู่ต่อหน้าอย่างเงี้ย มีระบบสวิงนะครับผม เพื่อนเห็นปะ สวิงแล้วนะ ตอนนี้อากาศที่ออกมานี่เย็นพอดี ผม ไม่ได้เอาเทอร์โมมิเตอร์แบบอินฟราเรดมาด้วยเนาะก็เลยไม่ได้วัดความเย็นลมขาเข้ากับขาออกให้ดูว่า ความแตกต่างเป็นอะไรยังไง อันนี้ผมถ่ายตอนกลางคืนนะครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัดหรือว่า อะไรยังไงนะ ยังไง พัดลมไอเย็นแบบพกพานะครับ ผมแนะนำเลยยี่ห้อนี้ ใช้งานได้เย็นดีลืมบอกแทงน้ำเติมทุกๆ2ชั่วโมงนะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนอบอ้าวกว่าก็อาจจะชั่วโมงกว่า แต่ ถ้ามันแลกกับความเย็นแล้วอ่ะเพื่อนๆหายห่วงเลย ทนมาก ผมแกะดูข้างในหมดแล้ว ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีระบบ คอมพิวเตอร์อะไร มีปุ่ม2ปุ่ม แล้วก็ปุ่มหมุนนะครับ อันนี้เบอร์1ความเย็นระหว่างเบอร์1 2 3ความเย็นที่มันออกมามันเท่ากัน แต่มันแตกต่างแค่ลมที่มันออกมา ลมแรงกว่า ลมเบากว่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ ยังไง คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาอะไร ต่างๆนานา มาให้เพื่อนๆดูนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม